พี่นะ ไม่ไม่ถึง
กำลังประชันกันครับท็อปกับเทค เท็กซัสตามไป
ไอ้ยะ
โดนซะแล้วโอ้โหย
ดูแล้วครับไม่อยากจะบอกเลยอ่ะ โอ
เสร็จท็อปไปแล้วครับ
้ ไงล่ะ ท็อปท็อปโด
ใช่ไอตัวเมื่อเช้าไหมเนี่ย
ลุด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 แทงเลย
โอ้เย
โอ้
เฮ้ยพอๆกับตัวเมื่อเช้าเลยเนี่ย
เทคกับเทคตัวใหญ่
นี่
อ๋อทีนี้ก็ต้องรอบ่าย
ชูหน่อยชูหน่อย
แดดร่มลมตกอะไรอย่างงี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปลดอย่าเพิ่งปลดขอขอใส่เหยื่อหน่อยเหยื่อของใครเขาอะ
เอาจนได้
เหยื่อของใครเขาอะ เอาไปไว้ใกล้ๆน้ำดิได้ได้ได้ดิ
ฮะ ไม่เอานะ
ไม่เอาละ
ผมเฝ้าแต่เช้าแล้วเนี่ย
ตัวนี้เหรอ
เยี่ยม
เฮ้ยตัวนี้ นี่นี่ได้จากตรงนี้กี่ตัว
สอง
สอง หลุดหลุดกี่ตัว
ฮะ
หลุดไปกี่
เทคเป็นไงครับท็อปเข้าไปแล้วนะครับ
นี่
เทคเดี๋ยวต้องรอจังหวะก่อนครับ
โอเคครับ
ใจเย็นครับใจเย็น
ตัดคลิปลงเลยนะตัดคลิปลงเลยนะ
เดี๋ยวจังหวะมาแล้วเรียกด้วยนะครับ
ครับ